สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้เราก็จะมารีวิวที่พักที่เราได้จองไปครั้งที่แล้วก็คือ Veranda Residence ค่ะก็ครั้งที่แล้วเราไปพัก1คืน
ครับผม
ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราไปเป็น Family มีผู้ใหญ่4คนแล้วก็มีเด็ก1คน
อืม อืม ครับผม
ค่ะการหาที่พักครั้งนี้เราก็เลยอยากได้ที่พักที่มีห้องนอน2ห้องนอนมี Living Room มีครัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ประเด็นก็คืออยากให้พักอยู่รวมกันนะครับแล้วก็ที่วีรันดาเนี่ยเราเคยไปพักและทีหนึ่งที่เป็นโซนโรงแรมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยอยากลองอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งวีรันดาเนี่ยเขาจะมี ตึก2ตึก2โซนละกันเรียกเป็น2โซนก็คือโซนแรกเนี่ยเป็นโซนโรงแรมของเขานะครับอีกโซนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Resident หรือว่าเหมือนคอนโดนะครับซึ่งน้องจองไปเนี่ยก็คือเป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าบริษัทหรือเรียกว่าเอเจนต์
ค่ะ
ซึ่งเราจองไปในชื่อว่าพัทยาฮอลิเดย์นะครับเวลาเราดูในที่พักเนี่ยจะเขียนว่าวีรันดาเรสซิเดนซ์นะครับโดยที่เป็น
ค่ะ
by พัทยาฮอลิเดย์นะครับอันนี้คือเราจองผ่าน Agoda นี่แหละครับเราก็สามารถเลือกห้องได้สามารถ เลือกจำนวนคนที่พักได้ปกตินะครับแล้วเราก็สามารถดูรีวิวได้ว่าห้องที่เราจะได้เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ที่พักที่เนี่ยค่ะก็ติดหาดเราก็สามารถ
อืม
เดินลงไปชายหาดได้เลย
อืม
เออแล้วก็ มีสระว่ายน้ำมีอะไรทุกอย่างก็คือเหมือนโรงแรมเพียงแต่ว่าแค่อาจจะไม่มีในส่วนของอาหารเช้า
ในส่วนของสระว่ายน้ำอะครับก็คือเขาจะแบ่งเป็น2โซนนะครับโดยโซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนของลูกค้าของโรงแรมวีรันดานะครับอีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนของ Resident ที่เราไปพักนะครับเขาจะแบ่งเป็น2โซนอย่างชัดเจนนะครับพอเป็นเรื่องของ Resident นะครับเวลาการที่จะเข้าไปเช็คอินเนี่ยครับเราก็ต้องมี พูดคุยกับทาง
ทางเอเจนต์ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเอเจนต์เนาะคุยกับทางเอเจนต์ก็คือผ่านทางไลน์ครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับรีสอร์ทและ หรือว่าเป็นโรงแรมปกติถ้าโรงแรมปกติเนี่ยเขาจะมีหน้าเคาน์เตอร์ front เนาะแต่เนี้ยให้นึกภาพเหมือนว่าเราไปวีรันดาแล้วก็ไป ตรงคอนโดเขาเลยนะครับที่ไม่ใช่โซนโรงแรมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการนัดแนะกับเขาแหละว่า กุญแจอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับในการเช็คอิน
ค่ะสำหรับในตัวห้องที่เราเดินเข้ามาก็คือเข้าเดินเข้าห้องปุ๊บก็คือจะเจอเป็นครัวเล็กๆค่ะแล้วก็ซึ่งจะมีครบเลยทั้งไมโครเวฟตู้เย็น
อืม อืม
เตาไฟฟ้าจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เตรียมไว้ให้ครบเข้ามาก็คือจะเป็นห้องนอนห้องนอนใหญ่แล้วก็อีกห้องห้องนอนใหญ่น่าจะเป็นเตียง6ฟุตห้องนอนเล็กก็น่าจะเตียง5ฟุตแล้วก็ living room ค่ะแล้วห้องน้ำก็คือจะมี2ห้อง
อืม
อาค่ะ
เป็นห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องแล้วก็เป็นห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องคำว่าห้องน้ำรวมคือ มันจะเชื่อมไป ห้อง เล็ก1ห้องแล้วก็เชื่อมมาทางโถงทางเดินอีก1ห้อง
ค่ะ
ครับประมาณนี้ใช่แล้วก็ก่อนเข้าเนี่ยเราก็ลุ้นมากเนาะว่ามันจะตรงไหมมันจะเก่าไหมหรือว่ามันจะมีคนมา
อืม
maintenance ไหมเพราะว่ามันเป็นเหมือน resident เหมือนห้องพักที่มีเอเจนต์หรือว่า มีบริษัทเนี่ยจัดการอยู่นะครับมันก็จะไม่เหมือนกับโซนรีสอร์ทหรือโซนโรงแรมที่จะมี การ maintenance อยู่แล้วเราก็ลุ้นตรงนี้นิดนึงนะครับซึ่ง เกินคาดเหมือนกันก็คือ เรียกว่าตรงปกกับที่เราดูในแอปพลิเคชันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความสะอาดเป็นยังไงบ้าง
ความสะอาดก็ถือว่าสะอาดอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีฝุ่นเนาะ
ผ้าเช็ดตัวก็สะอาดนะครับพวกผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยครับไม่มีฝุ่นเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ก็คือห้องอาจจะแบบไม่ได้ดูใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือดูสะอาด
รวมถึงห้องน้ำในความสะอาดของห้องน้ำก็คือ ไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าความสะอาดโอเคกลิ่นไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ทุกอย่างสะอาดผ้าเป็นผ้าสะอาดเปลี่ยนใหม่หมดมาถึงเรื่องฝุ่น
อืม
ฝุ่นก็ไม่มีเนาะ
อืมไม่ค่อยมีฝุ่นเพราะว่าพื้นก็ไม่ใช่พื้น พรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นพื้นกระเบื้องปกติก็เลยไม่ได้แบบเก็บฝุ่นไม่มีกลิ่นอับ
ใช่ใช่ ใช่
อืมๆ
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่เราอ่านรีวิวมาก็คือเรื่องของการใช้จานชามของเขาเรียกว่าภาชนะทุกอย่างเลยดีกว่า เพราะว่าที่ห้องเนี้ยครับก็เดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีนึงก็คือมีจานชามมีช้อนมีหม้อมีกระทะ
อืม
มีเตาไฟฟ้ามีเครื่องปิ้งขนมปังมีเครื่องทำน้ำร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับที่รีวิวเขาบอกมาเนี่ยก่อนเราไปเนี่ยก็คือว่าเวลาจะใช้อะไรครับก็ให้เอาออกมา
อืมๆ อืม ค่ะ
ล้างสักนิดนึง ล้างก่อนเหมือนล้างทำความสะอาดก่อนเพื่อความสบายใจของเรา
อืมๆ อืม เออเพื่ออันนี้เพื่อความสบายใจของเราเองแหละเผื่อแบบว่ามันเก็บอยู่นานแล้วก็แบบไม่ได้ถูกเอามาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ทำความสะอาดก่อนใช้นิดหนึ่ง
ใช่ใช่ แล้วก็ที่นี่ไม่มีเบรคฟาสต์นะครับ
ก็ไม่มี breakfast ใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยทำเลตรงนั้นน่ะค่ะเดินออกมาจากโรงแรมก็คือจะมีเซเว่นเลยแล้วก็ตอนเย็นก็คือจะมีรถเข็นน่ะค่ะที่ขายส้มตำขายผลไม้ขายโรตี
อืม อืมอืม
แล้วก็มีทั้งเซเว่นมีทั้งท็อปมีทั้งร้านอาหารมีครบเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่
อืมอืม
โอเคครับอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าดีก็คือ Wi-Fi นะครับอันนี้ Wi-Fi ไม่แชร์ใครแน่นอนเพราะว่ามีเราเตอร์ครับมีเน็ตเนี่ยอยู่ในห้องเลยเสมือนเราได้เน็ตเต็มๆเพราะฉะนั้นเล่นแรง
อืม
แน่นอนครับจะไม่เหมือนโรงแรมที่แชร์ นะครับอันนี้ก็ใช้งานได้
ใช้งานได้ไหลลื่น
อืม
หัวแตก
ใช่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 อ่ะประมาณนี้
<chuckles> หัวแตก ก็โดยรวมที่พักที่นี่ก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่แบบมาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเช่นเออมาครอบครัวมีเด็กเล็กมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะ แบบทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าอยากจะ
อืม
ทำอาหารทำกินข้าวอะไรมีกิจกรรมอยู่ในห้องเนี่ยครับทำได้
อืม ใช่ ค่ะหรือตอนเย็นก็ถ้าไม่อยากออกไปกินข้างนอกก็คือซื้ออาหารหรือสั่งอาหารน่ะมากินร่วมกัน
อืม
ก็ได้ซึ่งเราอะทำแบบนั้นก็สะดวกดีค่ะอืม
ใช่ใช่ ใช่ มีอีกสิ่งหนึ่งด้านข้อเสียบ้างแต่มันอาจจะเป็นนิดหน่อยละกันก็คือเรื่องของลิฟต์ครับลิฟต์ที่ Veranda Residence เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจมันมี2ตัวเวลาเราจะลงลิฟต์เนี่ยมันก็เลยต้องรอนิดนึง
อืม
ต้องรออย่างใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเยอะจริง่ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยคนไทยด้วย
ใช ก็อาจจะต้องเบียดกันนิดหนึ่งถ้าไม่อยากรอนานก็ต้องเบียดเข้าไปเลย <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับที่พักที่เรารีวิวนะครับไม่ใช่แค่คลิปนี้เนาะทุกคลิปเลยครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และถ้าเราหาข้อมูลได้เราจะรีบหาข้อมูลมาตอบ นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงอะไรนะครับไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ